ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกลับมาดูห้างเนาะหลังจากที่ผมไม่ได้มาที่ห้างของผมเนี่ยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ผมผมมานอนห้างในช่วงอ่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะช่วงสิ้นปีครับก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาเลยผมนี่ตอนนี้ผมเข้ามาที่ห้างของผมแล้วนะครับก็วันนี้แวะมาดูหน่อยนะผมว่าห้างเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างนะผมมันมีอะไรที่ผุพังไปหรือเปล่าครับ ไปเดี๋ยวผมว่าจะปีนขึ้นไปดูนิดหน่อยผมแต่ว่าวันนี้เนี่ย อ่าผมจะไม่ได้มาต่อเติมห้างนี่นะผมว่าจะมา หาพื้นที่ทำห้างเพิ่มผมแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะ เป็นที่ใหม่ผมแต่ว่าเป็นป่าเดียวกันนี่แหละนะครับไป เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนห้างเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ไปเดี๋ยวผมวางกระเป๋าไว้ข้างล่างนะผม ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ นะ นี่เป็นยังไงบ้าง ห้างน้อยของผมนะผม ชุบ นี่นะ ไม่ได้มาตั้งแต่ อ่าหลังปีใหม่มานี้ไม่ได้มาเลยผม นะ ยังแข็งแรงทนทานนะผมนี่ ส่วน ฝาต้นไม้ก็ยังกันแดดได้ดีนะครับผมนี่นะ ยังไม่ได้มานอนแล้วผม นี่หลายวันละ นี่ผมขยมให้ดูนะครับผมนะ แข็งแรงนะครับ ใครที่บอกว่าลูกห้างมันเล็กมันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะจริงๆแข็งแรงครับนี่ มันอาจจะ อ่าไม้มันอาจจะ งอนิดหน่อยนะผมแต่ว่ามันแข็งแรงนะครับนี่นะ นี่เป็นห้างใกล้หมู่บ้านนะผม เป็นป่าแถวบ้านผมเองนะครับ อ่ะโอเค สภาพห้างก็ยังถือว่าโอเคผมนี่ หลังคาอะไรต่างๆก็ ยัง ดูดีนะผม นะ ไปวันนี้ผมว่าจะมา ทำห้างเพิ่มนะผมแต่ว่าคงจะไม่ใช่ที่นี่เนาะเดี๋ยวจะไปหา จุดทำห้างอีกจุดใหม่นะผมแต่ว่าเป็นป่าเดียวกันนี่แหละนะครับเป็นป่าใกล้บ้านเนาะ อ่ะทางห้างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรต่อเติมเดี๋ยวค่อยมาต่อเติมเนาะสำหรับห้างนี้ครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมถือว่ามัน มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะ เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้าฝนดูอีกทีผมว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะ อยู่รอดปลอดภัยไปถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับแต่ผมว่าคงไม่มีปัญหานะผมเพราะว่า พวกไม้พวกอะไรเนี่ยมันน่าจะทนอยู่นะครับผม ถือว่าโอเคนะผม ไปเดี๋ยวผมลงจากห้างแล้วลงจากห้างนี้นะครับเดี๋ยวไปหา จุดใหม่ในการทำห้างเนาะอาจจะเป็นห้างที่ เล็กกว่าห้างนี้ผมเอาไว้สำหรับอ่าไป นอนเล่น สลับกับที่นี่บ้างนะผมไปโอเค เดี๋ยวลงจากห้างครับห้างนี้ไม่สูงนะ นี่ผม ประมาณสามเมตรนะครับผมสามเมตรกว่าๆนะ นี่สภาพป่าก็จะประมาณนี้นะผม ไปโอเคลงจากห้างดีกว่า ไปเดี๋ยวผม ลองเดินหาดูก่อนนะผมว่าจะทำเพิ่มที่ไหนนะครับผม ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะ เข้าไปลึกกว่านี้หรือว่าหาทำตรงบริเวณที่เป็นชายป่านะผม นะซึ่งต้นไม้มันก็เป็นต้นไม้ที่ ไม่สูงมากผมมันไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่นะครับ นะแต่จริงๆต้นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม แต่ว่ามันปีนยากนะไป เดี๋ยวลองหาดูก่อนผม เผื่อมีที่เหมาะๆนะครับ อ่ะผมตัดสินใจแล้วผมผมว่าจะทำ ห้างเพิ่มบนต้นขี้เหล็กต้นนี้นะครับผม อันนี้คือมันอยู่ชายป่าเลยผมนี่นะ เดินไม่กี่ก้าวก็จะทะลุป่าไปแล้วมันจะได้ โล่งๆหน่อยผมนี่นะ ก็ไม่ได้เป็นการเข้ามาเอาชีวิตเนาะเป็นการเข้ามานอนห้างเล่นเฉยๆนะผมก็นี่นะ คิดว่าน่าจะทำตรงต้นนี้แหละนะผมนี่นะ ก็เดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับผม ตัดไม้มาตีเป็นบันไดขึ้นก่อนนะครับ ไป ไปผมตอนนี้ได้ไม้ที่จะทำเป็นบันไดนะครับผม นะ ผมก็จะแบกไม้ไปที่ ต้นไม้ที่ผมจะทำห้างนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เนี่ยอาจจะไม่เสร็จนะผมก็ ถ้าไม่เสร็จก็เดี๋ยวมาต่อวันหลังนะผมนะ ทำได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นผมโอ้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอแบกไม้ไปก่อนนะผมแบกไม่ถนัดเลย มาเดี๋ยวมาตัดไม้ทำเป็นบันไดขึ้นก่อนนะผม รอบนี้ผมใช้ตะปูนะครับ เพื่อความแข็งแรงมั่นใจเนาะก็ หวังว่าคงจะไม่เป็นดราม่านะครับผม เน้น ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำงานบนที่สูงเนาะ แล้วเข้ามาในป่าคนเดียวด้วยนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้คิดว่าผมจะ ทำแล้วก็ ไม่กี่ อี พี ก็เลิกผมอาจจะทำเป็นที่ถ่ายคลิปยาวๆเลยเนาะก็เลยทำให้มันแข็งแรงเลยดีกว่านะผม นะ โอ้ ตอนนี้ผมก็ลงมาพักก่อนนะผม นี่ ทำยังได้ไม่เยอะนะผมทำได้แค่โครงที่เป็นสำหรับไต่ขึ้นนะผมแล้วก็ ผมว่าจะทำโครงด้านบนนะครับผมสำหรับปูพื้นนะ นี่ครับการ ทำห้างคนเดียวนะผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาจริงๆนะผม อันนี้คือผมทำแบบ ให้มันแข็งแรงนะผมแข็งแรงถาวรเลยนะเพื่อที่จะได้ ใช้ได้นานๆครับผม นี่ไม่ได้มาทำเป็นชั่วคราวเนาะก็เลยต้อง ทำให้มันแข็งแรงหน่อยต้องตีตะปูดีๆหน่อยนะผม นี่ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ววันนี้อย่างที่บอกครับคงไม่เสร็จนะก็ ทำได้ แค่ไหนก็แค่นั้นครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปทำต่ออีกครับผม ตอนนี้ก็ขอพักก่อนเนาะ <laughs> ร้อนนะครับ โอ้โอ้ย ไม้พวกนี้จะเป็นคานรับน้ำหนักนะผม มันแข็งแรงกว่าห้างก่อนแน่นอนครับเห็นนะ ที่ผมจะทำที่ผมตอกตะปูแบบนี้ก็คือนี่ครับผม นี่ ก็จะเอามาเกาะไว้แบบนี้ครับผมเพราะว่า ผมขี้เกียจไต่ขึ้นไต่ลงนะ <laughs> ชุบ ไป เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับผม นี่ครับ วันนี้ก็ คงจะได้ประมาณเท่านี้นะผม เห็นนะผมทำโครงไว้สำหรับ ปูพื้นเรียบร้อยนะผมนะ ห้างนี้แข็งแรงกว่าห้างก่อนแน่นอนนะผม นะเพราะว่าผมทำคานไว้รับน้ำหนักครับผมนี่นะผมปีนขึ้นมาสูงเหมือนกันนะครับผม นะ สูงกว่าห้างเดิมครับ นะ รอบนี้มาทำบนต้นขี้เหล็กนะผม นะ ตรงนี้เนี่ยติดชายป่าเลยผมเห็นไหมฮะ อ่าอันนั้นก็เป็นสระน้ำครับผมเป็นสระน้ำสาธารณะของหมู่บ้านผมอันนี้เพิ่งขุดได้ไม่กี่ปีครับซึ่งตอนที่ขุดเนี่ย ตรงสระนี้นะครับคนที่มาขุดเนาะเขาจะใช้รถแบ็คโฮขุดนะครับผม เขาก็จะนอนเฝ้ารถนะครับแล้วเขาจะฝันนะครับผมฝันว่ามีเด็กเนี่ยมาเล่นผมมาเล่นตรงรถแบ็คโฮเนี่ยเต็มเลยครับผม ก็ฝันแบบนั้นหลายคืนผมแล้วก็ ฝั่งนั้นนะครับที่ผมชี้ไปเนาะตรงบริเวณที่เป็นมุมมุมสระมุมนะฮะจะมีกระท่อมเนาะ กระท่อมที่เป็น มีเรื่องเล่าที่ น่ากลัวหน่อยนะผมก็ใครยังไม่ได้ฟังก็ย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าๆของผมเนาะสำหรับ อี พี ทำห้างนะที่ผมเคยได้เล่าให้ฟังแล้วเนาะ วันนี้ถือว่าใช้พลังงานไปเยอะมากนะผมนะ การมาทำงานคนเดียวเหนื่อยครับผมนะ สำหรับคลิปสายป่าเนาะใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเนาะ วันนี้ก็ถือว่า ได้โครงละ พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผม ไม่มั่นใจเนาะว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันใหม่นะผมก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนถ้าเกิดว่าผมไม่ติดภารกิจแล้วก็เดี๋ยวจะมา ทำพื้นผมทำพื้นแล้วก็ต่อเติมนะ คือที่นี่ ที่ป่านี้นะครับไม่มี เอ่อไม่มีไม้ไผ่เนาะไม่มีไม้ไผ่ที่จะมาสับฟากเป็น เอามาปูพื้นได้เนาะฉะนั้นแล้วผมจะต้องตัดไม้เป็นไม้เล็กผมเหมือนกับห้างก่อนเนาะ มาปูพื้นนะครับ อ่ะ อ่ะวันนี้ก็ สำหรับการทำห้างผมคงพอเท่านี้ฮะตอนนี้ห้าโมงเย็นละก็คงจะลงจากนี้ละเพราะว่านี่ สูงครับผมเดี๋ยวนะ จริงๆผมเป็นคนที่กลัวความสูงครับตอนนี้ก็ เริ่มที่จะก้าวข้ามความกลัวขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับผม จริงๆผม ผมกลัวความสูงแต่ผมเคยโดดหอสามสิบสี่ฟุตนะผม หอที่เป็นอ่าหอของทหารเนาะที่โดด โดดหอที่เขาจะว่าไงดีก็คือโดดหอทหารเลยครับหอสูงสามสิบสี่ฟุตเนาะมันเป็นจุดที่ มนุษย์เราจะรู้สึกกลัวที่สุดแล้วนะผมโดด ประมาณ สี่ห้า ครั้งนะครับผม ก็กลัวทุกครั้งนะ จนทุกวันนี้ก็ยังกลัวเหมือนเดิมครับผมสำหรับความสูงนะ อ่ะจุดนี้ก็ ผมเดาๆดูนะครับผมห่างจากพื้นเนี่ย เอ่อ ประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้นะครับผม นะ ก็ห้างเดิมเนี่ยประมาณสามเมตรนะครับห้างนี้ก็สูงขึ้นเนาะ เพราะว่า ห้างเดิมเนี่ยผมนอนแล้วรู้สึกว่ากลางคืนมันก็ยังระแวงอยู่เนาะเพราะว่ามันแค่สามเมตรครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอลงจากห้างแล้วเหนื่อยมากครับผม ตามระเบียบครับผม ทำงานเสร็จหมดแรงต้มมาม่าฮะ จริงๆวันนี้เนี่ยผมมาค่อนข้างที่จะช้านะผมผมมาเนี่ย ประมาณเอ่อ บ่ายโมงครึ่งนะ ผมถึงได้เข้ามาในป่านะครับ เพราะว่าเพิ่งเสร็จงานเนาะจริงๆถ้าเกิดว่าเข้ามาแต่เช้าเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านี้ครับสำหรับการทำห้างเนาะ วันนี้ก็ถือว่าก้าวหน้าไปแล้วนะครับสำหรับการ ทำโครงเนาะขึ้นโครงมานะผม ก็ห้างนี้ผมจะทำให้มันแน่นหนาถาวรกว่าห้างก่อนนะผมห้างก่อนนี่ก็ ทำแบบลองผิดลองถูกเนาะ ก็เลย อ่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม ห้างนี้ผมกะว่าจะทำให้มันดีขึ้นนะผม ให้มันแน่นหนาถาวรแล้วก็แข็งแรงกว่าห้างก่อนนะครับ สิ่งที่น่าเสียดายก็คือป่านี้เนี่ยมัน ไม่มีไม้ไผ่เนาะถ้าเกิดว่ามีไม้ไผ่เนี่ยผมจะเอามา สับเนาะสับเป็นอ่า เอามาปูพื้นนะครับผมปูพื้นห้างนะมันจะดีมากเลยเนาะ ทำปูพื้นแล้วก็ทำเป็นฝาผนังอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าน่าเสียดายเนาะป่านี้ไม่มีนะผม ก็เลยจำเป็นต้องใช้ไม้เล็กแล้วก็ใบไม้นะครับนี่นะใบไม้ทนไฟนี่แหละครับผม วันนี้ใช้พลังงานไปเยอะมากครับผม เดี๋ยวต้มมาม่าครับรอให้มันสุกเนาะเดี๋ยวค่อยกินครับผม นี่ช่วงนี้ก็กินแต่มาม่านี่แหละนะครับ <laughs> มาครับผม ข้าวเที่ยงกินตอนห้าโมงเย็นนะผม เดี๋ยวผมดูนะห้าโมงเย็นหรือเปล่า โอ้โหห้าโมงครึ่งนะครับผมตอนนี้นะ ผมยังอยู่ในป่าอยู่เลยครับผมก็ ไม่เป็นไรเนาะอันนี้คืออยู่อยู่ริมป่านะครับผมออกไปแป๊บเดียวนะครับ ป่านี่ก็เป็นป่าแถวบ้านผมเองเนาะ อ่ะดูห้างแล้วชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับผม <laughs> เดี๋ยวพรุ่ง พรุ่งนี้หรือว่าวันวันต่อไปเดี๋ยวมาต่อเติมอีกครับผมผมก็จะต่อเติมเรื่อยๆนะ ให้มันแน่นหนาถาวรนะผม มาครับผม กินต้มมาม่า กลางป่าฮะ โอ้ไม่กลางป่าริมป่านะครับผม ครับผมตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วผม ก็เป็นการมาทำห้างเนาะที่ป่าแถวบ้านผมเองนะครับป่าใกล้บ้านเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้โครงสร้างแล้วเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาทำต่อผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับออกจากป่าครับก็อันนี้เป็น อี พี แรกเนาะ สำหรับการทำห้างเนาะก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะผมครับผมวันนี้ก็ขอตัวกลับบ้านครับสวัสดีครับ